อันนี้แหละครับ คือหนึ่งถ้าเรามีใจหรืออะไรเนี่ย คือถ้าเราใจเรามานะบอกเลยการเรียนรู้ของครูง่ายมาก โคตรกระจอกเลย ทำงานเชื่อมเนี่ยเป็นไว เข้าใจปะมันอะไรที่มากตับใดแล้วกลัว เฮ้ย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 อย่างเงี้ยอย่าไม่เอา ไม่ดี วิธีแรก ชิ้นงานเรากับตัวเราที่ถูกต้องและเป็นไวนะประมาณ1เท่าความโตโทษที1ฟุต1ศอก1ฟุตเนี่ย และเราก็ไม่เจ็บตา หน้ากาก อย่างนี้อันตรายเจ็บตา ให้มัน1ฝ่ามือเรา1ฝ่ามือก้มไปเนี้ย ให้ก้มไปด้วย ถ้าอย่างนี้ผิด แล้วเจ็บก้มไป หน้ากากปิดเย็บเย็บ หน้ากากปิด อากไปหน้ากากปิดเคาะเคลียร์เคาะไปสะบัดสะบัดไป ออกไป เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา มาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อยระยะห่าง ความเร็ว บุ้มเข้าหากลาง1 2 3แล้วก็ยก ร้อนแดง สีดำแล้วก็ครีมจับงานร้อน อันนี้ แล้วก็ยก ไม่เคาะอย่างนี้นะ เข้าใจปะอย่างนี้แล้วก็เคาะไป แบบนี้ มันจะหลอมละลายแบบนี้ อันนี้คือสวยสมบูรณ์หลอมละลายเข้าหาข้างเนี้ย แล้วก็เอาแปรงมาขัดหลอมละลายตรงเนี้ยเข้าหาเนื้อชิ้นงาน อย่างนี้ครับถูกต้อง อย่างนี้เลยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย หลอมละลายเงี้ย โอเคไหมครับเอาดูใหม่ดูใหม่ดูนะ ดูใหม่นะ ท่าทางดูใหม่นะ ระยะจากชิ้นงานกับเรานะ ดูนะตั้งท่าให้ดีนะอย่างนี้นะแล้วก็หน้ากากปิดอาร์คไปหน้ากากปิดเคาะไป เคาะไป อาร์คไปอยู่กับที่ครับตามสูตรเลยระยะห่าง1เท่าความโต เคลื่อนที่มา เคลื่อนที่มาเรื่อยค่อยๆช้าๆเรื่อยๆมาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บเข้าหากลาง1 2 3แล้วยกขึ้นตาม step ตามขั้นตอนวิธี โอเคไหมครับร้อนแดงดำจนเป็น สีดำตรงนี้แล้วก็เคาะเนี่ยหลอมละลายเงี้ย แวบแวบเมื่อกี้เห็นแวบหนึ่งไหมครับเพราะอะไรนี่สกปรก ตรงเนี้ยเนี่ยพื้นที่เนี้ยมันสกปรก ดังนั้นเวลาจะ อาร์คกวาดทำความสะอาดตรงนี้ก่อน โอเคไหมครับนะ อันนี้คือถูกวิธี มาดูแบบผิดวิธีครับเป็นอย่างนี้ครับดู